กราบสวัสดีน้อยน่ารักเลยนะครับกับในผม Pokemon Trading Card Game Pocket นะฮะวันนี้นะครับจะพามาดูอีกหนึ่ง deck นะครับที่แบบใช้ไถ league แล้วแม่งโคตรมันนะฮะ deck Solo Leveling นะครับเอาง่ายๆนะครับ deck ของซองจินอูนะฮะคือคุณจะเห็นเลยครับว่า deck นี้แม่งไม่มีอะไรเลยครับมีแต่ Charizard เท่านั้นนะครับ Charizard ที่เราจะใช้นะครับจะเป็น Charizard เวอร์ชันใหม่นะครับที่มันสามารถดัมจี้ได้ด้วยตัวเองนะครับ deck นี้นะครับคอนเซ็ปต์การเล่นไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรเลยครับคุณรีบแปลงร่าง Charizard ให้ได้ครับแล้วดัมจี้เข้าไป นะครับถ้าคุณได้เริ่ม turn แรกนะครับคุณต้องทำใจเลยครับว่า turn 1คุณไม่ได้ตีอยู่แล้วเปิดเกมถูกป่ะ turn 2ก็กลับมาหาคุณคุณยังไม่ได้ตีได้แค่ติดจี้ turn 3ต้องแปลง Charizard เราเรียกจี้เข้ามาครับแล้ว turn 4คุณซัดอย่างเดียวครับระหว่างนั้นใช้ heal ใช้อะไรเลี้ยงเลือดเขาไว้นะครับใช้เทรนเนอร์ช่วยเขาไว้นะครับคอนเซ็ปต์ไม่มีนะครับไม่มีเลยเลยนะครับการ์ดที่ใส่ครับอย่างที่บอกครับมันต้องเลี้ยงเลือดให้ได้เพราะ potion 2ใบแน่นอนนะครับ pokemon คอมมูครับถามว่าใส่ไว้ทำไมครับเพราะคุณต้องหาของครับ deck นี้ต้องเร็วครับยังไงคุณต้องหาของให้ได้ครับโอกาสการ trade ครับมันอยู่ที่ 50% ทุกครั้งที่คุณใช้นะฮะโปเกบอลใบเดียวเกินพอนะครับเพราะว่าคุณมีแค่ร่าง1ร่าง2เปิดมาคุณจะได้ร่าง1มาตัวหนึ่งแน่นอนฉะนั้นโปเกบอลได้อีกตัวหนึ่งนะฮะเคปนะครับใส่ไว้1หรือ2ก็ได้ถ้าใส่เคป2เอาล็อกกี้ออกครับจากที่พี่ลอง test เล่นๆมาแล้วนะครับล็อกกี้พี่แทบไม่ได้ใช้เลยครับไม่มีเกมไหนที่พี่ได้ใช้เลยครับเพราะว่าพี่เจอแต่พวกดาร์กไลครับ นะฮะจากใจเลยเจอแต่พวกดาร์กไลครับถ้าไปเจอแบบไอ้พวกแบบ deck เหมียวสกายด้าคุณก็ตีเขาตายครับนะฮะส่วน deck น้ำคุณต้องแปลง Charizard ให้เร็วที่สุดครับคุณไม่ได้มาหวังพึ่งอะไรกับล็อกกี้เลยครับคุณต้องแปลงให้เร็วแล้วตีให้ตาย นะฮะเพราะฉะนั้นส่วนตัวพี่มองนะล็อกกี้คุณจะออกก็ได้พี่ก็คิดจะเอาออกอยู่เหมือนกันเพราะว่าพี่ลองมาเยอะแล้วครับไม่ได้ใช้เลยครับหลายจังหวะที่พี่ต้องการเคปแต่แม่งเป็นล็อกกี้ครับทำให้พี่แพ้นะครับเพราะฉะนั้นคุณลองดูนะครับ Professor คุณใส่2ใบนะครับยังก็ต้องมีนะครับไอโอโนนี่คือหัวใจเลยครับคุณต้องหาการ์ดให้เร็วที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามี Professor กับไอโอโนให้เลือกไอโอโนนะฮะไอโอโนก่อนเลยครับเปลี่ยนการ์ด Professor คุณยังจั่วได้นะครับเลสใส่ไว้ใบเดียวนะครับเพราะว่าในกรณีที่คุณเล่นแบบพวก deck ดาร์กไล Giratina เวลาคุณเจอนะพวก Giratina เนี่ยถ้ามันติดเคปไปนะครับถ้าเขาติดเคปนะครับ เขาตีมาเขา150 Charizard คุณ one hit นะครับคุณใช้เลสต่อเมื่อคุณเจอดาร์กไลเท่านั้นนะครับดาร์กไลเวลาเขาติดเคปติดอะไรมาเลือดกลายเป็น160คุณต้องใช้เลสเพื่อทำให้เขาตายนะครับแต่ส่วน Giratina คุณไม่ต้องสนใจคุณ one hit ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นยังไงคุณก็ one hit นะครับซาบิน่าใส่ไว้1ครับเอาไว้ขัดครับแต่ส่วนตัวแล้วพี่ตอน test ซาบิน่าพี่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ นะฮะไม่ค่อยได้ใช้ครับไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าเรา speed up ด้วยความเร็วอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะเปลี่ยนซาบิน่าออกก็ได้ครับแล้วใส่เป็น pokemonเซ็นเตอร์เลดี้อีกใบหนึ่งเข้าไปก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับ150 damage เพียงพอครับคุณจะไม่เพียงพอเฉพาะคุณไปเจอพวกแบบกิราดอสนะครับไอพวกกิราดอสเนี่ยนี่คือปัญหาของ deck นี้นะครับเพราะฉะนั้น แล้วแต่นะครับกิราดอสล็อกกี้จะช่วยให้คุณฆ่ากิราดอสได้นะครับแต่นะครับถ้าคุณไปเจอพวกแบบ deck ดักไลครับเคปจะทำให้คุณแบบ stable กว่าเพราะฉะนั้นคุณจะใส่ไว้แบบนี้ก็ได้2ใบนี้ก็ได้ครับเผื่อคุณเจอถ้าเป็นแบบพวก deck กิราดอสคุณต้องใช้ล็อกกี้ในการช่วยเติม damage นะครับเพราะฉะนั้นจะประมาณนี้นะครับส่วนซาบีน่าอย่างที่บอกครับมันเอาไว้ขัดหรือแล้วแต่ครับถ้าคุณเร็วพอกว่าคุณจะได้ตีเขามัน turn ที่3นะครับมันไม่มีจังหวะที่พี่ค่อยได้ใช้ซาบีน่าเรียกครับเพราะว่า นอกจากคุณเริ่มคนที่2อ่ะถ้าคุณเริ่มคนที่2เนี่ย turn แรกใช่ป่ะคุณเป็นร่าง1 turn ที่2แปะจี้ไปครับคุณจะตี40เอกฝั่งเขาคงไม่ลงปากาโฮมาให้คุณเรียกขึ้นมาตีโง่ๆครับจริงจังนะครับจากใจนะฮะเพราะฉะนั้นจะถอดออกก็ได้เปลี่ยนเป็นฮิวก็ได้เพราะฉะนั้นคอนเซปต์มีแค่นี้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นคอนเซปต์มีแค่นี้นะครับแปลงให้เร็วที่สุด dump energy ขึ้นมาแล้วหวดเข้าไป นะฮะมีแค่นี้นะครับเมื่อคุณเข้าใจแล้วนะครับคอนเซปต์เป็นยังไงครับได้เวลาที่คุณจะไปเบียวแล้วนะฮะเราจะกลายเป็นซองจินอูนะฮะคุณจะรู้ว่าพลังความเบียวมันเป็นยังไงนะครับเมื่อพร้อมแล้วเราไปลุยกันครับไปฮะ โอเค เริ่มที่2นะฮะลุยครับ มือ ก็โอเคอะนะฮะ ไม่รู้จะพูดยังไงว่าดีหรือไม่ดีนะครับมันมีอยู่ร่างเดียวก็ต้องขึ้นนะครับ แปลกว่าทำไมเขาเอาอันนี้คือกะมาแบบเอามาตีอ่ะไม่กะหนีเหรอวะ ไม่เก็ตนะฮะ โอ้โหแม่งกะดีดแล้วแบบทันเฟอร์จี้ไง เรียบร้อยไง โอเคโปเกบอลนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะนะฮะติดจี้ตีตีตีเข้าไปนะครับ ลงไปก่อนเผื่อฉุกเฉินนะฮะ ตบก่อนต้องกระชัยชนะนะครับตบไป เขาน่าจะติดมานาฟี่และดีจี้นะครับ อะไรวะ แสดงว่า มือไม่มานะครับแต่มือเราค่อนข้างดีนะครับ บางคนบอกพี่มึงจะอะไรไปดีกว่านี้นะครับแน่นอนนะฮะมือเรามีแค่นี้ครับ คือยังไงมันก็ขึ้นนะครับทุกคน ตบดีครับ หวานๆไปครับ ผมเสียวอย่างเดียวอ่ะคือแม่งแปลงร่างอีวุยครับเป็นตัวน้ำครับ แล้วเราก็จะแหงนทันทีนะฮะแต่คิดว่าไม่นะครับ มือเขาบอดอยู่เยอะนะฮะ ดูว่าไงนะครับดูว่าไงครับ เฮ้ยอะไรครับนี่ เชี่ยโดน70เช็ดแค่ ไม่เป็นไร โอ้โห โอ้โหแม่งจุกจริงนะนี่ โอเค แปลงร่างก่อนเลยครับ มีเลือดมาเท่าไหร่วะเนี่ย100เคไปก่อน แล้วก็ potion นะครับ turn หน้าผมจะโดนแต่ว่าผมต้องใช้ Lady Heal กลับขึ้นมาผมตีเขาตายนะครับ คือผมแปะไปมัน stroke ขึ้นมาเท่าไหร่วะ stroke มา3ใช้5ผมพอนะ ติดไว้เผื่อแม่งมี rocket นะฮะ เผื่อผมเจอแบบร็อกกง rocket อะไรเงี้ย stroke มาลุก stroke มาลุก turn หน้าเจอกันไอ้หนุ่ม โหแม่งเอาเรื่องว่ะอีปลาหมึกแม่งเอาเรื่องว่ะ คิดแล้ว เช็ดแค่แล้วกูโดนพิษอีกแล้วครับทุกคน ฮิวขึ้นมาก่อน เรื่องของเรื่องเนี่ยประเด็นเลยนะผมแม่งดันทะลึ่งเจอ deck น้ำเนี่ย ปัญหาชีวิตเลย ใส่ก่อนใส่ก่อนแล้วค่อยว่ากันทีหลังนะฮะ อย่ามีอีวุย อย่าแปลงร่างกูขอแค่นี้อย่าแปลงร่าง อย่ามีแปลงร่าง อย่ามีแปลงร่าง อย่าแปลงร่างอย่าแปลงร่างมึงยังไม่ขึ้นมาหรอกเวเปอริออนน่ะยังไม่ขึ้นมาหรอก ยัง ตัวใบยังไม่ขึ้นมาหรอก8ใบน่ะไม่มี โอเค โอเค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 ผมรอดอยู่นะฮะ โอ้โหโอ้โห พ่อตีเป็น EX เลยพ่อ ผมอยากได้ Charizard ตัวใหม่แล้วว่ะผมแบบเสียวปี๊ดเลยว่ะ เสียวจริงนะเนี่ย โอเคนะฮะ โคตรจะกะท่อนกะแท่นนะฮะเจอ deck น้ำนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปว่าเกมหน้าทุกคนไปครับ โอ้โหมือวันนี้ มือกู นี่ คืออะไรอ่ะมีบานะหนึ่งตัวแน่ๆผมเดานะ น่าจะมีบานะหนึ่งตัวครับ โอเค เคสผมต้องใช้นะแล้วผมไอโอโน่เลยครับ หรือผมยังไม่จำเป็นผมค่อยไอโอเนอร์ turn หน้าก็ได้มั้งนะ นะฮะเพราะผมไอโอโน่ turn หน้าก็ได้ครับ เพราะว่า ผมได้มาก็ยังไม่มีประโยชน์ครับตีก่อนครับ อ่ะ เอาไงพ่อหนุ่มแปลงร่างเลยเปล่า ไม่งั้นมองนะเจ็ดเคฮิว ได้ดิ ได้ดิ ได้ เอ็งจะหาพวก ระหว่างผมคอมมูกับผมไอโอโน่เลยเนี่ย นี่มาแล้วหนึ่งใช่ป่ะ 50% ครับที่ผมจะได้ครับ คอมครับ มันคงไม่ใจร้ายกับกูหรอก 50% เนี่ย มา โอ้โหโคตรชั่ว มึงชั่วกูเกินไปละไป โอ้โห น้ำตาจิไหลนะฮะทุกคน น้ำตาจิไหล อย่าทำกับผมแบบนี้ <laughs> โอ้ยตายแล้ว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  เออดีมาก ช่วยกูหาของหน่อย <laughs> กูจะบ้า เออ ตีมา ตีมา โอ้ตายแล้วกูตายแล้วตายแล้ว มาหน่อย เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เอานี้ก่อนเอานี้ก่อน มายังอะมาแล้วดิเออ โปเกบอลออกมาก่อน โอเค แปลงร่างนะครับ เขามีจี้อะไรแปลกๆไหมตีแบบแปลกๆมีไหมมีไอ้บ้านี่ที่แม่งแบบแปลงร่างเป็นบีเดียวได้2 G ใช่ไหม save save ก่อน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 เลย save save ก่อนเลยอ้าวเรียบร้อยไอ้หนุ่มเอ็งคิดว่ามือพี่ดีเหรอ <laughs> ไปครับทุกคน ชิลจริงๆว่ะ deck นี้โคตรชอบนะฮะไปครับ เจอดาร์กไรในตำนานเข้าให้นะฮะ อย่าคิดเยอะพ่อหนุ่ม ผมไม่มีอะไรเลยครับอย่าคิดเยอะครับ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อ่ะมี potion นะครับ โอเคมือค่อนข้างฟูนะครับ จะไหวหรือเปล่าค่อยว่ากันไปก่อนครับ กีฬาก็มาป่ะ โอ้โห โดนแบบเต็มข้ออะเต็มเต็มเลยอะตอนนี้ โอ้โห โอ้โห แล้วกูดันได้เริ่มหลังเขาด้วย มาก่อนละ1เม็ดนะฮะ ผมไม่ไอโอโน่ใดๆทั้งสิ้นนะครับ Professor ร็อกกี้ไม่มีประโยชน์นะครับเขาไม่ตีครับผมต้องการเคฟนะครับ ฮิลก่อน ผมต้องเร็วมากๆถูกป่ะ ผมต้องเร็วมากๆครับ แปลงก่อนเลยครับไม่ตีครับไม่ตีครับผม one hit ได้หมดอยู่แล้วนะฮะ End turn ครับ turn หน้าผมเรียก turn ต่อไปผมสวนครับจี้ผมเร็วกว่าเขาครับ ไม่ดิมัน3ก่อนผมป่ะ มัน3ก่อนผมป่ะ อ่ะเดี๋ยวดูว่าไงนะครับ โอเค ตอนนี้ผมต้องการผ้าคลุม หรือผมต้องการเลส ผมก็ยังรอดอยู่ปะ turn หน้าผมค่อยหาผ้าคลุมครับเพราะตอนนี้ผม ไม่ได้ป่ะ turn หน้าผมใช้เลสไม่มีประโยชน์เลยครับผมต้องหาผ้าคลุมมาก่อนแล้วครับ ไปครับไอโอโน่ครับ นี่มือแทบจะเดิมเดิมเลยปะวะ แทบจะเดิมเดิมเลยปะวะ อ่ะไม่เป็นไรถือว่าผมมาหาฮิวนะฮะ สโตรกนะฮะ เธอหน้าเองเจอพี่อีหนู ล็อกกี้นะครับ ผมเชื่อว่าเขายังไม่ตีครับ ผมจะโดน20โดนอีก20เป็น40ผมจะเหลือ140เพราะฉะนั้น กีฬาเขาจะตีได้ ผมต้องมีฮิวอีกใบหนึ่งไม่ก็ผ้าคลุมครับ ถ้ามีคือเกมจบ จะมาหรือเปล่าไม่เป็นไรผมมีไอโอโน่มาหาได้อีกรอบนึงครับ ผมต้องการผ้าคลุมเท่านั้นครับ แต่ถ้าเขาตีก็เกมจบเหมือนกันนะ ถ้าเขาตีเกมก็จบเหมือนกันครับ ตีปะ ตีปะ ตีเกมจบนะไอ้หนู ตีเปล่า ถามคำเดียวเองตีเปล่า เองอย่าคิดนาน G3 มือมันสั่นแล้วเอ้ยมันไม่ตีว่ะมันเล่นเป็นว่ะทุกคน ผมต้องการผ้าคลุม ผมต้องการผ้าคลุม สวยสดงดงามมากนะฮะ สวยสดงดงามมากนะฮะ แล้วผมก็ตีนะครับ จีจีไอ้หนู อาเธอ เด็กแชมป์อ่ะ เด็กแชมป์อ่ะ เอ็งรู้จักป่ะ Solo Leveling อ่ะ ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ เอ็งรู้จัก hunter ระดับชาติป่ะ พี่เองหนู ไม่ไง เออแล้วแต่มึงเลย ตีหรือเปล่าอ่ะ คำถามคือตีหรือเปล่าอ่ะ คิดแล้วคิดหนักคิดหนักคิดหนัก มึงไม่ต้องคิด เออมึงไม่ต้องคิด แล้วไงชาร์จี้ชาร์จี้ปะล่ะ ชาร์จี้ปะล่ะ โอ้ยไม่เป็นไรครับทุกคนผมชอบดูการดิ้นรนของเขานะฮะ ผมชอบดูการดิ้นรนของไอ้หนุ่มนี่นะฮะมันเหมือนแบบ มันคิดว่า deck มันเก่งอ่ะเออแบบลอกเขามาเยอะอะไรเงี้ย นี่ โอ้การ์ดตก อ๋อแล้วกูตีเลยตีเลยตีเลยเดี๋ยวแม่งยอมตีตีเรียบร้อยนะฮะ deck แชมป์เป็นไง อาโด เอ็งไม่รู้จัก hunter โกงซะละหนู นะฮะ คุณลองไปปรับใช้ดูครับนี่เล่นใน league โคตรเพลินเลยนะคือแบบแม่งเก่งจริงจังนะเว้ยคือคุณไม่ต้องทำอะไรเลยคุณไม่ต้องเติมอะไรเข้าไปเลยครับ Solo Leveling นะฮะคือคุณจะปรับได้ที่พี่บอกครับคุณจะปรับการ์ดออกแล้วเปลี่ยนเป็น heal เสริมเข้าไปก็ได้นะครับ หรือว่า ไอ้ล็อกกี้อ่ะคุณจะไม่ใช้ก็ได้นะคุณจะเปลี่ยนเป็นเคปเลยก็ได้เพราะส่วนใหญ่แล้วพี่แทบไม่ได้ใช้ล็อกกี้เลยครับจริงจังเพราะว่าถ้าคุณเล่นอยู่ rank แบบจะขึ้น master นะครับจะขึ้นแบบโปเกบอล master นะ คุณจะไม่เจอใครตีเลยครับคุณจะเจออย่างมากก็คือแบบเนี่ยอี deck เวนพวกเนี้ยนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าคุณไปเจอแบบ เป็น deck ต่อสู้อ่ะที่แบบมันตีตามจี้อ่ะก็ ไอวัด IQ กันเล็กน้อยนะครับคุณต้องเร็วกว่าเขานะครับหรือว่าคุณจะแบบแปะจี้ทำจี้ยังไงอันนี้คุณต้องลองตัดสินใจดูนะฮะเพราะฉะนั้นคลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ